สวัสดีครับนักเรียนทุกคนผมชื่อกฤษณะนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการเรียนการสอบในวันนี้ ผมจะมีวงจร ทดลองวงจรหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ โดยในวงจรนะครับจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับชนาธิป
มีแหล่งจ่ายครับ
ครับ มีแหล่งจ่ายครับ
มี แอมมิเตอร์ครับ
มีแอมมิเตอร์ครับ
แล้วก็มีตัวต้านทานครับ
แล้วก็มีตัวต้านทานนะครับ แหล่งจ่ายนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ 5 โวลต์นะครับทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับและให้ทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์นะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการต่อลวดตัวนำเข้าไปในภายในวงจรนะครับ และให้ทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์อีกครั้งนะครับ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผมจะทำการทดลองนะครับ ทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับ ตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่3แอมป์นะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับธีรพัฒน์
หนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับ1แอมป์นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการเพิ่มลวดตัวนำเข้าไปในวงจรนะครับ
หยุดสอน
ผมได้เพิ่มลวดตัวนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่ 0.3 แอมป์นะครับ อ่านค่ากระแสได้เท่าไหร่ครับณัฐธร
0.1
ประมาณ 1.5 นะครับ มิลลิแอมป์ถูกไหมครับ
ครับ
จากการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ ผมได้ทำการเพิ่มลวดตัวนำภายในวงจรเข้าไปในภายในวงจรนะครับ จะเห็นว่ากระแสเพิ่มขึ้นครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราได้เรียนเรื่องกฎของโอห์มไปแล้ว สูตรการหากระแสว่าอย่างไรครับชนาธิป
I เท่ากับ U ส่วน R ครับ
ถูกต้องครับ I เท่ากับ U ส่วน R นั่นเอง แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับแรงจ่ายนะครับ หรือแรงดัน แล้วทราบไหมว่ากระแสลดลงได้อย่างไรครับพี่ตะวัน
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ เมื่อผมทำการเพิ่มลวดตัวนำเข้าไปในภายในวงจรนะครับทำให้ค่ากระแสลดลง แสดงว่า ในสายตัวนำนี้มีค่าความต้านทานอยู่นั่นเอง และค่าความต้านทานนี้คืออะไร ค่าใดบ้างที่มีผลต่อความต้านทานนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่เรียกว่า ความต้านทานสายนั่นเองครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่ครับพอมีใครสรุปได้บ้างว่าความหมายของความต้านทานสายคืออะไรครับ ชิตะวันครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับความต้านทานสายจากเมื่อกี้นะครับเมื่อผมเพิ่มลวดตัวนำเข้าไปในวงจรนะครับทำให้ค่ากระแสลดลงซึ่งค่าความต้านทานซึ่งจะมีค่าความต้านทานอยู่ในลวดตัวนำนั่นเองก็ความหมายก็คือ ค่าความต้านทานภายในลวดตัวนำนั่นเองครับ จากความหมายของความต้านทานสายนะครับ ความต้านทานสายควรมีหน่วยเป็นอะไรครับ
โอห์มครับ
ธนทรครับ
โอห์มครับ
ถูกต้องครับ สมมุติว่าผมมีวงจรวงจรหนึ่งนะครับโดยมีลวดตัวนำอยู่ในวงจรผมสามารถเอาลวดตัวนำเนี่ยไปเขียนเลยได้ไหมครับ ชิตะวัน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับแล้ว ทราบไหมครับว่าผมจะสามารถเอานำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดใดเนี่ยมาแทนลวดตัวนำได้ครับณัฐธร
ตลอดข่าว
ถูกต้องครับตัวต้านทานนะครับจากความหมายเลยนะครับลวดตัวนำมีความต้านทานอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราเอาตัวต้านทานนะครับแทนเข้าไปในวงจรรูปมันก็จะออกเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ เราได้ทำการทดลองเพิ่มลวดตัวนำไปนะครับ ในรูปนี้นะครับ มีอะไรที่แตกต่างนะครับณัฐธร
ขนาด
ขนาดนะครับ แล้วคิดว่ามีผลต่อค่าความต้านทานไหมครับ
มีครับ
มีนะครับงั้นเราจะมาทำการทดลองนะครับ โดยวงจรการทดลองที่1นะครับ ผมจะทำการตั้งแรงดันไว้ที่ 3 โวลต์นะครับ โดยต่อเข้ากับแอมมิเตอร์ และลวดคอนสแตนแตนที่พื้นที่หน้าตัด 0.1 ตารางมิลลิเมตร ความยาว 1 เมตรนะครับ จากนั้นผมจะทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์ ต่อมานะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนความยาวของสายนะครับ จาก 1 เมตรเป็น 2 เมตร และทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์อีกครั้งนะครับ ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ผมจะทำการทดลองนะครับ ขอเวลาทดสอบสักครู่ครับ มาครับผมต่อวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับ ตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่ 0.3 นะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับสุวัชชา อ่านสเกลล่างนะครับ
หนึ่ง
1 นะครับ หรือ 1 มิลลิแอมป์นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มความยาวลวดตัวนำจาก 1 เมตรเป็น 2 เมตรนะครับ เปิดแหล่งจ่ายนะครับ ผมใช้ย่านวัด 0.1 นะครับ เอ้ย 0.3 นะครับ อ่านมองเห็นค่าไหมครับชนาทิพย์
อ่า 0.05 หรือเปล่าครับ
อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ผมจะปรับย่านวัดไว้ที่ 0.1 นะครับ อ่านสเกลบนนะครับ ชนาทิพย์
0.5 ครับ
0.05 นะครับ งั้นเราจะไปสรุปการทดลองกันเลยครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมทำการเพิ่มความยาวสายนะครับ จะส่งผลให้กระแสเป็นอย่างไรครับ สุพัชชา ถูกต้องครับกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ และเมื่อกระแสเพิ่มขึ้นครับ มีค่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับธัญลักษณ์ จากกฎของโอห์มครับ เมื่อกระแสเพิ่มขึ้น ทำให้ค่า
ความต้านทาน
เป็นยังไงครับ
ลดลง
ต้องขออภัยนะครับ
ขออนุญาตเข้าห้อง
กระแสลดลงนะครับ ส่งผลให้ ซึ่งหมายความว่าค่าความต้านทาน เพิ่มขึ้นนั่นเอง จากผลการทดลองนี้นะครับ ผมสามารถหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง L กับ R ได้ว่าอย่างไรครับธีรพัฒน์
L เพิ่มขึ้น R เพิ่มขึ้นครับ
แปลว่ามันแปรผันตรงหรือแปรผันตรงใช่ไหมครับ สรุปได้ว่า R แปรผันตรงกับ L นั่นเอง หรือค่าความต้านทานแปรผันตรงกับความยาวสายนั่นเองนะครับ แล้วคิดว่ามีค่าอะไรบ้างครับที่มีผลต่อความต้านทานสายครับ
พื้นที่หน้าตัก
พื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับ งั้นเราจะมาดูการทดลองกันนะครับ ว่าพื้นที่หน้าตัดมีผลหรือเปล่านะครับ โดยผมจะใช้วงจรทดลองวงจรเดิมนะครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนพื้นที่หน้าตัดนะครับ จาก 0.1 ตารางมิลลิเมตรเป็น 0.4 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ขอเวลาต่อวงจรสักครู่ครับ ทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับ ตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่ 0.3 นะครับ จะเห็นได้ว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับจิรายุ 0.3 นะครับ อ่านสเกลล่างครับ
อ่านสเกลล่าง
ครับ
ได้ อ่านได้10ได้0.1
0.1 ถูกต้องครับ 0.1 หลังจากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน้าตัดนะครับ จาก 0.1 เป็น 0.4 ตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ จิรายุครับ
1 แอมป์
ถูกต้องครับ 1 แอมป์ครับ
<laughs>
เมื่อผมทำการเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน้าตัดนะครับ เมื่อเพิ่มพื้นที่หน้าตัดนะครับ จะส่งผลให้กระแสเป็นยังไงครับ จากเดิมก็คือ1มิลลิแอมป์และเมื่อเพิ่มเป็น1แอมป์ครับ กระแสเป็นอย่างไรครับชิตวัน
กระแสเพิ่มขึ้นครับ
ถูกต้องครับกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ จะส่งผลให้ค่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับธนทร
ความต้านทานครับ
เป็นอย่างไรครับ
ลดลงครับ
ถูกต้องครับค่าความต้านทานลดลงนั่นเอง จากผลการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ ผมจะสรุปค่าความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับความต้านทานได้ว่าอย่างไรครับปรมินทร์
ไม่ทราบ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ จะสรุปได้ว่า ค่าความต้านทานนะครับ แปรผกผันกับ A นั่นเอง หรือพื้นที่หน้าตัดนะครับ หรือว่าค่าความต้านทานแปรผันตรงกับ1ส่วน A นั่นเองครับ แล้วคิดว่ามีค่าอะไรบ้างครับที่มีผลต่อความต้านทานสายครับ ทิตวัน
น่าจะเป็นประเภทครับ
ประเภทใช่ไหมครับงั้นมาดูกันนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับ จากรูปนะครับ สายไฟ2ชนิดนี้แตกต่างกันตรงไหนครับ สุภัชชา สีถูกต้องไหมครับ เมื่อสีแตกต่างกันแสดงว่าชนิดของสายไฟแตกต่างกันถูกต้องไหมครับ งั้นเราจะมาทำการทดลองที่3กันนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงชนิดของสายตัวนำนะครับ จากคอนสแตนแตนเมื่อสักครู่ ผมจะเปลี่ยนเป็น brass ที่พื้นที่หน้าตัด 0.2 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ที่ความยาว 1 เมตรนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์นะครับ และหลังจากนั้นผมจะเปลี่ยน brass เป็นโครมนิกเกิลที่พื้นที่หน้าตัดเท่ากันคือ 0.2 ตารางมิลลิเมตรนั่นเองครับ ผมจะทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่แอมมิเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งย่านวัดไว้ที่10 แอมป์นะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับปรมินทร์
ได้สี่
ได้4ใช่ไหมครับ
สาม ครับ
ประมาณ4นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ เปลี่ยนจาก brass นะครับ เป็นโครมนิกเกิลนะครับ ทำการเปิดแหล่งจ่ายนะครับตอนนี้ผมตั้งย่านวัดไว้ที่1แอมป์นะครับอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับชนาทิพย์
ห้าครับ ใช่
อ่านค่าตั้งไว้ที่1แอมป์นะครับ
อ๋อ0.5
ถูกต้องครับ 0.5 แอมป์นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อผมทำการเปลี่ยนชนิดของสายตัวนำนะครับจะเห็นได้ว่าค่ากระแสเป็นอย่างไรครับชนาทิพย์
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนใช่ไหมครับและทราบไหมว่าเปลี่ยนได้อย่างไรครับ
ไม่ทราบครับ
ความยาวก็เท่าเดิมนะครับพื้นที่หน้าตัดก็เท่ากันแล้วสามารถรู้ไหมครับว่าเปลี่ยนได้อย่างไรครับ
เปลี่ยนชนิดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ แล้วทราบไหมครับเปลี่ยนทำไมชนิดเปลี่ยนแล้วค่ากระแสถึงเปลี่ยนครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในสายตัวนำนะครับแต่ละประเภทนะครับจะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งครับเรียกว่าค่าความต้านทานจำเพาะนั่นเองครับ และทราบไหมว่าค่าความต้านทานจำเพาะคืออะไรครับทิตวัน
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับ ความต้านทานจำเพาะก็คือความต้านทานของวัสดุที่นำมาใช้ทำลวดตัวนำนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยจะมีความยาวที่1เมตรพื้นที่หน้าตัด1ตารางมิลลิเมตรที่อุณหภูมิ20องศานะครับมีหน่วยเป็นโอห์มคูณด้วยตารางมิลลิเมตรนะครับต่อเมตรนะครับ เราจะใช้ตัวโรนะครับแทน ความต้านทานจำเพาะนะครับ และทราบไหมครับว่า ค่าความต้านทานจำเพาะของวัสดุแต่ละประเภทเนี่ยมีค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ณัฐธรครับไม่ทราบใช่ไหมครับโดยผมจะมีตารางแสดงค่าความต้านทาน ของ วัสดุแต่ละประเภทมาให้ทุกคนดูนะครับ โดยเงินจะมีค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.0105 นะครับ ทองแดง 0.071785 นะครับและอลูมิเนียมนะครับ 0.0286 นะครับสุดท้ายครับนิกเกิลครับ 0.0465 นะครับ จากตารางค่าแสดงค่าความต้านทานเฉพาะของวัสดุนะครับ นักเรียนคิดว่าผมควรเอา วัสดุประเภทไหนนะครับมาทำสายไฟครับธีรพัฒน์
เงินครับผม
เพราะอะไรครับ
มันนำดีที่สุด
ถูกต้องครับหรือค่าความต้านทานน้อยนั่นเองแล้วคิดว่ามันมีข้อเสียไหมครับ
มี
คืออะไรครับ ถูกต้องครับแพงนะครับดีต่อเรานะครับแต่ไม่ดีต่อโจรนะครับ แสดงว่าการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ ค่าความต้านทานนะครับจะแปรผกผันนะครับกับชนิดของสายตัวนำนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ทำการทดลองทั้ง3แล้วนะครับ เราสามารถสรุปเป็นสูตรได้หรือยังครับชิตวัฒน์
น่าจะยังครับ
น่าจะยังนะครับเราครบแล้วนะครับ
อ้าว
เราจะมาหาสูตรการทดลองกันนะครับและสูตรการหาค่าความต้านทานสายนะครับ จากการทดลองทั้ง3นะครับ จะหาความสัมพันธ์ระหว่าง R L A และ Rho ได้อย่างไรครับธนาทิพย์จะสรุปได้ว่าอย่างไรครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับจะสรุปได้ว่า R นะครับแปรผันตรงกับ rho L ส่วน A นั่นเองนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนจาก R แปรผันตรง กับ rho L ส่วน A เนี่ยเป็นสมการได้อย่างไรครับชิตวันผมจะเปลี่ยนเป็นเท่ากับเลยได้ไหมครับ
น่าจะยังไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับยังไม่ได้นะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผกผันนะครับเป็นเท่ากับนะครับเราจะติดค่า k มาด้วยนะครับ และค่า k นี้นะครับมีการทดลองมาแล้วว่าเท่ากับ1นะครับจะได้ R เท่ากับ rho L ส่วน A นั่นเองนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนั่นเองนะครับ จะโดย R ทราบไหมครับ R คืออะไรครับ
ความต้านทาน
แล้ว rho ล่ะครับ
ความ
ความต้านทานเฉพาะนั่นเองนะครับ L ล่ะครับ
ความยาว
ถูกต้องครับความยาวครับ แล้ว A ล่ะครับ
พื้นที่หน้าตัด
ถูกต้องครับ A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนั่นเองนะครับมีหน่วยเป็น โดยความต้านทานของสายนะครับมีหน่วยเป็นโอห์มความต้านทานเฉพาะมีหน่วยเป็นโอห์มคูณด้วยตารางมิลลิเมตรต่อเมตรนะครับความยาวมีหน่วยเป็นเมตรนะครับและก็พื้นที่หน้าตัดของสายตัวนำนะครับมีหน่วยเป็นตารางมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้สูตรมาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทำตัวอย่างกันนะครับ จดเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
จากโจทย์ครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้างครับทุกคน
ความต้านทานจำเพาะ
ความต้านทานจำเพาะนะครับเท่าไหร่ครับ
0.0286
ถูกต้องครับ 0.0286 นะครับและให้อะไรมาอีกครับ
ความยาว
ความยาวนะครับเท่าไหร่ครับ
50 เมตร
50 เมตรนะครับและมีค่าอะไรอีกครับ
พื้นที่หน้าตัดครับ
พื้นที่หน้าตัดนะครับ ที่ 0.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ จากสูตรนะครับ R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยครับว่า 0.0286 นะครับก็คือค่า rho นั่นเอง แล้วก็ความยาวสายนะครับ50 เมตรส่วนด้วย พื้นที่หน้าตัด 0.5 นะครับ ช่วยผมคำนวณหน่อยครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
2.86
ถูกต้องครับ 2.86 หน่วยเป็นอะไรครับ
โอห์มครับ
หน่วยเป็นโอห์มนะครับ งั้นวันนี้เราก็ได้ทำตัวอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราจะมาสรุปนะครับว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างครับหนึ่งคือความหมายของความต้านทานสายคืออะไรครับ
ต้านทานลวด
ถูกต้องนะครับ ความหมายก็คือค่าความต้านทานภายในสายตัวนำนั่นเอง 2 วงจรเทียบเคียงความต้านทานสายครับเราใช้อุปกรณ์อะไรครับแทนสายตัวนำครับ
ตัวต้านทาน
ถูกต้องครับตัวต้านทานนั่นเอง 3 ครับค่าที่มีผลครับกับความต้านทานสายครับมีค่าอะไรบ้างครับ
ความยาวครับ
ความยาวครับ 1 พื้นที่หน้าตัด2ครับ
พื้นที่หน้าตัดครับ ชนิดครับ
ชนิดของสายนะครับถูกต้องครับ4ครับค่าความต้านทานเฉพาะคืออะไรครับ ทิตวันครับ
ความต้านทานที่ใช้ในจำเพาะลวดมีความยาว 1 เมตรครับ
ยังไม่ถูกต้อง 100% นะครับค่าความต้านทานเฉพาะก็คือค่าความต้านทานของวัสดุที่ใช้ทำลวดตัวนำนั่นเองที่มีความยาว1 เมตรพื้นที่หน้าตัด1ตารางมิลลิเมตรที่อุณหภูมิ20 องศา นะครับ 5ครับสูตรการหาค่าความต้านทานสายครับหาได้อย่างไรครับปรมินทร์
R เท่ากับ rho L ส่วน A
ถูกต้องนะครับ R เท่ากับ rho L ส่วน A นะครับงั้นเราจะไปทำใบงานกันเลยนะครับให้ทุกคนคว่ำ ใบกระดาษใบเนื้อหานะครับ
ได้
โดยผมจะให้เวลาทำ2 นาทีนะครับ ให้ทุกคนอ่านคำชี้แจงนะครับข้อสอบมีด้วยกันทั้งหมด6ข้อนะครับอ่านโจทย์แล้วก็การลงไปในกระดาษคำตอบเริ่มลงมือทำได้เลยครับ โอเคครับหมดเวลาทำข้อสอบครับ ให้ทุกคนส่งกระดาษคำตอบคืนมาข้างหน้าด้วยครับ เฉพาะกระดาษคำตอบนะครับ ขอบคุณครับ งั้นเราจะมาเฉลยกันนะครับ ข้อ1ครับข้อใดบอกความหมายของความต้านทานสายได้ถูกต้องครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่นะครับ งั้นลองดูกันครับว่าขอไข่ถูกไหม ขอไข่ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 ครับ สายตัวนำในวงจรเทียบเคียงเนี่ยความต้านทานสาย สามารถแทนสายตัวนำโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามข้อใดครับธีรพัฒน์ครับตอบอะไรครับ
ต้านทานครับผม
ตัวต้านทานนะครับณัฐธรตอบเหมือนกันไหมครับ
ตัวต้านทาน
ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 3 ครับ ค่าใดครับที่ไม่มีผลต่อความต้านทานสายครับชิตะวันตอบอะไรครับ
ชนิดของฉนวนครับ
ชนิดของฉนวนหุ้มสายตัวนำนะครับ
กอไก่ครับ
มีคนอื่นตอบเหมือนกันไหมครับ ชนาทิพย์ตอบอะไรครับ
ตอบ กอไก่เหมือนกันครับ
กอไก่นะครับ กอไก่นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 4 ครับ ข้อใดบอกความหมายของความต้านทานเฉพาะได้ถูกต้องที่สุดครับณัฐธรตอบอะไรครับ
คอควาย
คอควายนะครับ มีคนอื่นตอบต่างจากนี้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ คอควายคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือค่าความต้านทานที่ขึ้นอยู่กับชนิดของสายตัวนำนะครับ ข้อ 5 ครับ ข้อใดคือสูตรการคำนวณการหาค่าความต้านทานสายครับ ธนทรตอบอะไรครับ
คอควายครับ
คอควายนะครับ มีคนอื่นตอบแตกต่างจากนี้ไหมครับ ไม่มีนะครับ คอควายคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ6ลวดตัวนำทองแดงมีค่าความต้านทานจำเพาะอยู่ที่ 0.01785 นะครับ โอห์มตารางมิลลิเมตรต่อเมตรนะครับ ยาว 30 เมตร มีพื้นที่หน้าตัด 0.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ มีความต้านทานสายตรงกับข้อใดครับ ชิตะวันตอบอะไรครับ
ผมตอบกอไก่ครับ
กอไก่นะครับ สุภัทราตอบอะไรครับ งองูนะครับ งั้นเรามาดูกอไก่นะครับว่าถูกไหมครับกอไก่นะไม่ใช่นะครับงองูครับ งองูคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ งั้นวันนี้ผมก็จบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ